จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์ห้าหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ ห้าล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดห้าแปด ของพื้นที่ทั้งประเทศ หรือร้อยละ สี่จุดเก้าศูนย์ ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และมีเขตแดนติดต่อกับประเทศกัมพูชา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีพื้นที่เกษตรกรรม สามล้านหกแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ไร่ คิดเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณีความเป็นอยู่ เนื่องจากประชากรที่พูดภาษาต่างกัน สาม กลุ่ม หรือสุรินทร์สามเผ่า คือ เขมร กูย และลาว แต่ประชากรทั้งหมดมีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย และมีความสามัคคี ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนายกรัฐมนตรีได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน ตามคำสั่งที่ สองร้อยสี่สิบสอง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เพื่อมุ่งแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และการเสริมสร้างศักยภาพในการพัฒนาประเทศ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ หรือ New Normal ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์เป็นจังหวัดที่อยู่ในการกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในการติดตามเร่งรัด ช่วยเหลือและเยียวยา และขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในระดับพื้นที่ จังหวัดสุรินทร์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดสุรินทร์ โดยจังหวัดสุรินทร์ได้จัดประชุมเพื่อรวบรวมปัญหาความต้องการเร่งด่วนในพื้นที่ โดยได้เชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง เจ็ด เขตในพื้นที่เข้าร่วมประชุม เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดสุรินทร์ได้จัดการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันจังหวัดสุรินทร์เพื่อพิจารณาประเด็นปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนในจังหวัด โดยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้มีการตอบสนองความต้องการของประชาชนในจังหวัด ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรมและรวดเร็วทันเหตุการณ์ โดยมีประเด็นปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์แบ่งได้ ห้า ด้านดังนี้ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน แหล่งน้ำอุปโภคบริโภค แหล่งน้ำหลักที่มีความจำเป็นเร่งด่วนที่จังหวัดสุรินทร์ขอเสนอประกอบด้วย อ่างเก็บน้ำสุวรรณภา เป็นแหล่งน้ำหลักที่ใช้ในการผลิตทำน้ำประปาให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลตำบลกังแอน อันมีหน่วยงานต่างๆ รวมถึงโรงพยาบาลประสาทตั้งอยู่ในพื้นที่ มีปริมาณน้ำเพียง ศูนย์จุดหกเจ็ดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหกสอง ของความจุ โดยปัจจุบันมีการสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำอำปืนกง ตำบลบ้านพลวง ระยะทาง สี่ กิโลเมตร เพื่อนำมาเติมอ่างสุวรรณภา ซึ่งระดับน้ำคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำข้างต้นจะใช้ได้ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนง เป็นแหล่งน้ำหลักที่ใช้ในการผลิตทำน้ำประปาให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตัวเมืองสุรินทร์และบริเวณใกล้เคียง ด้วยสภาพพื้นอ่างมีลักษณะตื้นเขิน จึงทำให้เก็บกักน้ำได้ในปริมาณที่อาจไม่เพียงพอต่อความต้องการจากการขยายตัวของชุมชนเมือง ประกอบกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง ทำให้ปริมาณฝนไม่สามารถคาดการณ์ได้ ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าหากดำเนินการขุดลอกพื้นที่บริเวณดังกล่าวให้มีความลึกจากแนวระดับเดิม จะสามารถเพิ่มปริมาณการจัดเก็บน้ำเพิ่มขึ้น รวมถึงการซ่อมแซมฝายยางบ้านตระแสงในลำชีน้อย ที่ได้มีการก่อสร้างไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งปัจจุบันชำรุดเกิดรอยรั่ว ซึ่งฝายดังกล่าวเป็นโครงการฝายทดน้ำในลำชีน้อย หากได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมและปรับปรุง จะทำให้มีแหล่งน้ำดิบเพิ่มเติม สามารถผันน้ำมาใช้เพื่อการอุปโภคและบริโภคต่อไป ปัญหาเส้นทางคมนาคมขนส่ง การเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์ โดยทางหลวงหมายเลข สองสามเจ็ดแปด เส้นทางอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ถึงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นเส้นทางหลักสำคัญที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัด และใช้เป็นเส้นทางเดินทางไปยังท่าอากาศยานบุรีรัมย์ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเส้นทางดังกล่าวยังมีบางช่วงที่เป็นสองช่องจราจร ทำให้การเดินทางยังไม่สะดวกเท่าที่ควร ซึ่งหากมีการปรับปรุงช่องทางการจราจรเป็นสี่ช่องทาง จะทำให้ระบบการขนส่งสาธารณะมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น และจังหวัดใกล้เคียงสามารถเดินทางมาใช้บริการณท่าอากาศยานบุรีรัมย์ได้สะดวก เพิ่มจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้จังหวัดสุรินทร์ได้เสนอโครงการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข สองสองหก ตอนสุรินทร์ห้วยทับทันต่อรัฐบาลแล้ว ยังไม่ได้รับการพิจารณา จึงเสนอมายังท่านรัฐมนตรีเพื่อให้ความอนุเคราะห์พิจารณาดำเนินการต่อไป การก่อสร้างด่านศุลกากรช่องจอมแห่งใหม่ จังหวัดสุรินทร์มีจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมที่เป็นแหล่งการค้าทางชายแดนที่สำคัญ โดยมีมูลค่าการนำเข้าส่งออกสินค้าเป็นจำนวนมาก จึงมีความจำเป็นต้องขยายพื้นที่เพื่อรองรับการให้บริการในการนำเข้าและส่งออก กรมศุลกากรได้ยื่นขออนุญาตใช้พื้นที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญในการดำเนินการโครงการก่อสร้างด่านศุลกากรช่องจอมแห่งใหม่ ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติแจ้งว่า ไม่อยู่ในอำนาจของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติที่จะพิจารณาอนุญาตแต่ทั้งนี้หากมีการเพิกถอนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญเฉพาะบริเวณดังกล่าวให้เป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติก็สามารถพิจารณาอนุญาตจากกรมป่าไม้ได้จังหวัดสุรินทร์เห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมีการขยายพื้นที่ให้บริการของศุลกากรจึงได้นำเรียนเรื่องดังกล่าวเสนอต่อท่านรัฐมนตรีเพื่อโปรดพิจารณาให้ความอนุเคราะห์ผลักดันเรื่องดังกล่าวต่อไป ด้านที่ดินและการออกเอกสารสิทธิ์ จังหวัดสุรินทร์มีประชาชนที่ครอบครองที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เป็นจำนวนมาก ทั้งที่สืบเนื่องจากพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่จังหวัดสุรินทร์เป็นเขตปฏิรูปที่ดินครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ทั้งจังหวัดส่งผลให้เกิดปัญหาในการออกเอกสารสิทธิ์โดยเหตุดังกล่าวได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ที่จะเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดสุรินทร์เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยมีมติมอบหมายให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพิจารณาเร่งรัดดำเนินการยกเลิกเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และประกาศกำหนดเขตปฏิรูปที่ดินทั้งนี้จึงขอความอนุเคราะห์ท่านรัฐมนตรีในการสนับสนุนการประสานงานในการดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป ด้านผลกระทบอันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปัญหาช้างตกงาน ช้างคืนถิ่น สืบเนื่องจากโครงการของคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ และศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ มีงบประมาณจำกัดในการดูแลช้างที่อยู่ในความควบคุมดูแลแล้วจำนวน สองร้อยแปดสิบ เชือก กรณีดังกล่าวหากได้รับงบประมาณเพิ่มเติมจากองค์การสวนสัตว์และกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจะสามารถแก้ไขปัญหาดังกล่าวได้ การส่งเสริมการท่องเที่ยว อ่างเก็บน้ำบ้านระไซเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ที่มีทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่สวยงาม โดยปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมจากคนในพื้นที่และนอกพื้นที่จำนวนมาก อันนำไปสู่การสร้างรายได้ของประชาชนในพื้นที่ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลสวาย ได้กำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และเชิงอนุรักษ์ เพื่อสอดคล้องกับยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของรัฐบาล แต่ด้วยเส้นทางที่ใช้ในการเดินทางเข้าอ่าง เป็นถนนดินลูกรัง ยิ่งหากเกิดฝนตก ยิ่งทำให้สภาพถนนชำรุดเสียหาย ทำให้มีความยากลำบากในการเดินทางเข้าอ่างเก็บน้ำ จึงมีความจำเป็นจะต้องให้มีการปรับปรุงซ่อมแซมถนนเส้นทางดังกล่าว จึงขอความอนุเคราะห์ท่านรัฐมนตรีในการขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการปรับปรุงซ่อมแซมถนนเส้นทางดังกล่าว ด้านสังคมและการประกอบอาชีพเกษตรกรรม จังหวัดสุรินทร์มีพื้นที่เพาะปลูกข้าวทั้งหมด สองล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย ไร่ ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดราคาในการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาข้าวตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่งเปรียบเทียบปีที่ผ่านมาตันละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท โดยเปรียบเทียบจำนวนเงินที่ลงทุนแล้วไม่คุ้มค่า จึงขอความกรุณาได้เพิ่มวงเงินเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว การลดความเหลื่อมล้ำและการยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลครัวเรือนยากจน โดยในพื้นที่ทั้ง สิบเจ็ด อำเภอ มีครัวเรือนยากจนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ครัวเรือน ซึ่งจังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินการช่วยเหลือแล้วจำนวน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน คงเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ครัวเรือนทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสุรินทร์มีนโยบายที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาความยากจนของครัวเรือนตกเกณฑ์ดังกล่าว ด้วยการสนับสนุนและส่งเสริมให้ดำเนินโครงการเลี้ยงโคเนื้อ โครงการเลี้ยงไก่พื้นเมือง โครงการเลี้ยงแพะเนื้อ ซึ่งการเลี้ยงสัตว์ดังกล่าวเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนในระยะอันสั้น และแก้ไขปัญหาความยากจนได้เป็นอย่างดีหากได้รับการสนับสนุนงบประมาณดังกล่าว จะสามารถส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนข้างต้น ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารได้เป็นอย่างดี ประเด็นปัญหากลุ่มที่ ห้า ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่ด้านฝั่งทิศใต้ของจังหวัดสุรินทร์ มีแนวเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนใหญ่มีสภาพเป็นพื้นที่ป่า มีส่วนราชการ หน่วยงานของรัฐดำเนินการพัฒนาและขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาล โดยการดำเนินโครงการต่างๆในพื้นที่ตามกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ ซึ่งปัจจุบันมีส่วนราชการเข้าไปดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาในพื้นที่ข้างต้นของ สี่ อำเภอชายแดน คิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้รับอนุมัติให้ใช้พื้นที่ ทั้งนี้ปัจจุบันคณะรัฐมนตรีได้มีมติผ่อนผันให้หน่วยงานราชการที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่ายื่นคำขอเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าได้ภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้ได้รวบรวมคำขออนุญาตใช้พื้นที่เรียบร้อย จะได้ขอความอนุเคราะห์ท่านรัฐมนตรีในการประสานงานเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป ปัญหาต่างๆที่จังหวัดสุรินทร์ได้นำเรียนในเบื้องต้น เป็นปัญหาที่จำเป็นและเร่งด่วนที่จะต้องแก้ไข เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้จังหวัดสุรินทร์ได้ประชุมเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ร่วมประชุมกลั่นกรองพิจารณาด้วยจำนวน หก ท่าน ปัญหาดังกล่าวเกินศักยภาพของจังหวัดสุรินทร์ที่จะขับเคลื่อนและแก้ไข จึงมีความจำเป็นจะต้องกราบเรียนท่านรัฐมนตรีเพื่อผลักดันและสนับสนุนงบประมาณในการแก้ไขปัญหาต่อไป